ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็หลังจากที่เราไปพักที่ หาดเจ้าหลาวแล้วครับผมวันไม่วานเป็นวันของแม่ครับ ส่วนวันนี้เป็นวันของคุณพ่อ เราจะไปตกปลาที่ ไหน
อะไร บ้านคุณยายโฮมสเตย์
หมู่บ้านไร้แผ่นดินครับผม
วันนี้เห็นยัง เปามาด้วย
เอาคลิปนี้เปาไปไหมเปาไปแล้วครับผม
ไป
เดี๋ยวเราแวะไปซื้อกุ้งร้านพี่วิรัตก่อนนะครับ แล้วก็ ออกเดินทางไปกินข้าวเที่ยงตอนเที่ยงอะเนาะข้าวเที่ยงมื้อแรกครับผม ก็สำหรับบ้านคุณยายโฮมสเตย์นะครับ ก็จะเป็นบุฟเฟ่รายหัวนะครับ
หัวละ1,600เริ่มต้น
หัวละ 1,600 บาทนะครับ วันนี้ก็มา มีบ้านผมแล้วก็บ้าน แม่ยายมาด้วยครับ ผมแม่ยายคนเล็กมาด้วย วันนี้ครับ ผมรอบนี้มาเจอกันที่
บ้านคุณ
บ้านคุณยายครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกุ้งก่อนแล้วก็เดินทางครับผม
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ ครับสำหรับที่นี่นะครับก็จะมีกุ้งนะครับ มีไซส์วันนี้นะครับ ก็จะมี2 บาท 3 บาทนะครับ
ร้านกุ้งก็ร้านเดิมร้านพี่วิรัต
ร้านกุ้งร้านเดิมครับ
อยู่ปากทาง สะพานตากสิน
อยู่ก่อนถึงเลยครับ
ก่อนถึงสะพานตากสินเลยค่ะ
หมายเดิมที่เราเคยชี้เป้าไว้ครับ นี่ครับไซส์3 บาท นี่ครับไซส์3 บาทสวยๆเลย
เห็นไหม ตักไหม มีสองไซส์
นี่ครับไซส์3 บาทครับผม สวยๆเลย
สดๆเด้งๆเอาไปถอด
เอาไปทอด
วันนี้พี่วิรัตไม่อยู่
เราไปทำทุเรียน รอบนี้ครับ เรื่องส่วนเบอร์โทรพี่วิรัตนี่เลยครับเบอร์โทรติดต่อ เบอร์โทรแกเลยครับผมเบอร์โทรแกเลย เบอร์นี้เลยครับผม สั่งซื้อกุ้งได้หรือว่าให้ สั่งซื้อกุ้งได้ให้แกไปส่งได้ถึงที่นะครับ ที่เบอร์นี้เลย ไปกันครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปรีวิวภายในห้องครับผมส่วนบ้านฝั่งนี้นะครับพักได้6ท่าน นะครับฝั่งนี้นะครับ ฝั่งผมนะครับพัก3ท่านนะครับ ก็ได้บ้านหมายเลข7นะครับ เนี่ยครับมีระเบียงด้านหน้า ใหญ่ๆเอาไว้ให้เราตกปลาเลยครับ นี่ครับรอบที่แล้วนู่นเราไปพักตรงไอ้ ปลายจันโฮมสเตย์ครับของ แต่ที่นี่กับปลายจันเป็นของเดียวกันหรือเปล่าเห็นพี่เขาบอกครับ นี่ครับภายในห้องครับ เปิดเข้ามาแอร์เย็นเจี๊ยบเลย เขาน่าจะเปิดแอร์ไว้รอเราเลยนะครับ ภายในห้องก็จะมี น้ำ3ขวดให้เรานะครับ ห้องจะเป็นห้องแอร์นะครับมีทีวี นะครับ แล้วก็จะมีผ้าห่มนะครับผ้าขนหนู ให้เรานะครับนี่สไตล์แบบ โฮมสเตย์ชัดๆเลยครับผม นี่ เป็นบ้านไม้นะครับ ผมบอกเลยว่า ไม่มา ถือว่าพลาดเลยนะครับที่นี่ครับนี่ครับสำหรับห้องน้ำ ห้องน้ำจะเป็น2พัก นะครับ ก็จะเป็น ชักโครกนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยครับผม ห้องน้ำ โอเคครับผม ฝั่งนู้นนะครับเป็นห้องเบอร์8คุณแม่เขาไปรอแล้วกับคุณยายเขา นี่ครับมากับครอบครัวใหญ่วันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวมื้อแรกกันก่อนนะครับว่า จะมีอะไรกินบ้างครับสำหรับมื้อแรกของที่นี่นะครับนี่ครับ จุดที่เราไปกินข้าว นะครับ เครื่องดื่มน้ำ แล้วก็น้ำแข็งเนี่ยฟรีไหม
ฟรี
ฟรีนะครับ
หน่อย
นี่ <laughs> ยังไงพี่เปาโอเคไหม
เย็นฮะ
ไปเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ตกปลาของเราครับนี่ครับ
ไอ้ก้อน
อุปกรณ์ของเรา
ไม้ของมัน
สำหรับกับข้าวตอนเที่ยงนะครับนี่เลยครับก็จะมีนะครับ นี่เลยครับน้ำพริกเมนูน้ำพริกนะครับทอดมันนะครับทอดมันที่นี่ถือว่าอร่อยมากๆนะครับแล้วก็ต้มส้มปลากระบอกนะครับนี่เลยครับผมกับข้าวมื้อเที่ยงของที่นี่ครับผม ไปครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันนะครับส่วนของหวานนะครับ
ของหวานมีเป็นอะไรคะ
ของหวานมีเป็นน้ำแข็งใสครับนี่ครับ
นี่เลยครับ เย็นๆเลยนะครับผม
ลูกชีส
ก็จะเป็น
ลูกชีสลอด
ลอดช่อง
เมนูนะครับน้ำแข็งใสนะครับ
ช่อง อะไรคืออะไร
เอา
กับอากาศร้อนๆครับผม
นั่นแหละ เอาเยอะ
เอาเยอะๆเดี๋ยวค่อยไปเอาที่ห้องครับ
เดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์ตกปลากันครับ
ๆวาย
ครับก็หลังจากที่เรากินข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์ตกปลากันดีกว่าครับ เสียงเรืออาจจะรบกวนนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ โอ้เรือซิ่งครับผม อุปกรณ์ของเรานะครับ วันนี้นะครับก็จะเป็นชุดหน้าดินนะครับ ตะกั่วขอ ครบครับผม ส่วนเหยื่อก็ นี่ครับกุ้งเป็นของเรานะครับ ตอนนี้ก็เตรียมอุปกรณ์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้เอามา3คันครับ ตีหน้าดินเนี่ยครับ หน้าบ้านเนี่ยครับ ไม่ต้องตีไปไกลครับผมส่วนมากปลาที่นี่กินส่วนมากกินใกล้ๆบ้านครับ รอบที่แล้วที่เราไปปลายจันกันมา ก็ได้ใกล้ๆบ้านครับ ไปครับเดี๋ยวเราดูผลงานครับว่าจะมีแต้มไหมเนาะครับผม ส่วนฝั่งนู้นพี่เปาไปนั่งรอแล้วครับ วันนี้แขกน่าจะมีแต่เรานะครับ เห็นน้องพนักงานบอก ไปกันครับ หาตัวกันดีกว่าครับ ครับสำหรับกิจกรรมตอนเย็นนะครับ ที่นี่นะครับลงเรือ4 โมงนะครับ ก็วันนี้นะครับมีล่องแพเปียกนะครับ เพื่อจะไปดู เหยี่ยวแดงนะครับไปแล้วครับ ใหญ่ๆส่วนคุณแม่ผม หลับแล้วครับ ไม่ไปครับ เหมือนเดิม ไปครับผมแล้วเราเดินไปที่ท่าเรือตรงปลายจันครับ ไปครับ ไปแล้วครับ วันนี้แขกน้อยครับ เขาจะพาเรา ไปดูเหยี่ยวนะครับ แล้วก็ไปทะเลแหวกนะครับ ก็ทุกคนก็ใส่ชูชีพครบครับผม safety ของที่นี่นะครับ ครับสำหรับกิจกรรมที่นี่นะครับ ก็จะพาเรานะครับ ไปชมเหยี่ยวแดงนะครับ แล้วก็ ไปที่ทะเลแหวกนะครับ ไม่รู้นะครับ ว่าเราจะไปทันทะเลแหวกไหมนะครับ ตอนนี้น้ำกำลังจะขึ้นนะครับ ถ้าทันก็ได้เห็นทะเลแหวกนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศข้างทางนะครับ ของบางชันนะครับ หมู่บ้านไร้แผ่นดินนะครับ ก็จะมีรีสอร์ทต่างๆนะครับ พา ลูกค้านะครับ มาเล่นน้ำกันนะครับผม มาพี่เปาลงมาเลย ลงมาได้ลูกลงมาเลย น้ำตื้นๆลูกตอนนี้น้ำมันขึ้นไง ก็เลยไม่เห็นเป็นทะเลแหวก ลงมาลูก เสียดายคุณแม่เขาไม่ได้มาด้วย อย่าบอกนะเกเจเจขาด โอ้ยโรงงานไหนเนี่ย เปาเปาดูแบรนด์นี้แบรนด์ไหนแบรนด์บ้านเราหรือเปล่า <laughs> บอกยายด้วยเด้อ <laughs> นี่ครับ ถ้ามาตอนน้ำลงว่าจะสวยมากเลยครับตอนจังหวะน้ำลงเนี่ยครับ เห็นสันทรายยาวไปนู่นเลยครับ นี่ครับ เรา วันนี้ ทางรีสอร์ทคนไม่เยอะเขาก็เลยเอาเรือนี่มาครับ ถือว่าโอเค จากเรือนะครับจากล่องแพมาครับผมก็นี่ครับมาแล้วปลาผมเปลี่ยนแผนครับเปลี่ยนแผน หั่นกุ้งเล็กๆดีกว่าครับตกหน้าบ้านครับ นี่ครับตีหน้าบ้านเลยครับ เดี๋ยวเราตี กุ้งสด กุ้งเป็นสัก2 คันครับแล้วก็ ตีปลาเล็กสักคันครับนี่ครับมีอาการตลอดเลยครับปลาเล็กครับก็ไม่เล็กนะผมว่า ไซส์กำลังทอดเลยครับ ตีหน้าบ้านแล้วเอานี่แหละครับผม เผื่อคืนนี้ พี่ดุกจะเข้ามากินเหยื่อเราสักตัวหรือเปล่าเนาะครับผม ครับเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับผมแล้วก็ตอนเย็นกลับมาแล้วเรามาตกกันใหม่ครับ นี่นะครับก็คือกับข้าวเย็นของเราวันนี้นะครับผมเมนูต่างๆเลยนะครับของที่บ้านคุณย่าโฮมสเตย์นะครับนี่เลยครับ จุกๆกันไปเลยนะครับกับข้าวที่นี่นะครับเติมไม่อั้นนะครับปลาเติมได้ตลอดนะครับ กุ้งปูนะครับเติมได้ตลอดนะครับพี่เปาเป็นไงอร่อยไหมครับ ให้แม่ลองชิม ชิมให้หน่อย นี่ห่อหมกเน้นๆ นี่ครับผมแล้วก็อันนี้มีมาอีกแล้วครับเมนูของเรามาอีกแล้ว
ร้อน
นี่กุ้งดอง
กุ้งแช่แช่น้ำปลา
กุ้งแช่ครับผมกุ้งแช่กุ้งแช่กุ้งแช่ ครับมาแล้วครับเมนูเรามาเรื่อยๆครับผมตอนนี้
อ่าเผ็ด
<laughs> เผาเพชรหรือไง
มีหอยอะไรหรอ
อันนี้หอย
มีต้มอีกมีต้ม
อันนี้หอยอะไรครับน้องครับ
อะไรนะหอยพอก
แล้วก็จะมีครับผม
อืม
หมึกนึ่งมะนาวแน่นอน
เอาไว้ฝั่งนี้ก็ได้แล้วพักใส่หอยอืม
ใช่เลยหมึกนึ่งมะนาวครับผม นี่นะครับกับข้าวก็ ค่อยๆออกมาเรื่อยๆครับผม
นะ
นี่นะครับก็ตามมาด้วยนะครับปูเนื้อนะครับกับปูม้านะครับผมไซส์ก็โอเคเลยครับผม น้ำจิ้มที่นี่นะครับ ถือว่า สุดๆไปเลยครับอร่อยด้วยครับผมเผ็ดเปรี้ยวหวานนำครับ
นี่มันน้ำเยิ้ม
ไหนเปล่าไหนเยอะไหม
เธอของเรา
โอ้
มีไข่
ตัวหัวเจมีไข่เฮ้ย ไปเลือกตัวถูกนี่วะ
เอาวิเคราะห์แล้ว3-4 ตัวเนาะกว่าจะยิบมา
นี่นะครับก็
โชคดีพอได้จุ่มเห็น
อ่ะ
ของหวานวันนี้เป็นทุเรียนแล้วก็ทุเรียนค่ะ
โอ้
เบาวงเบาหวานให้เป็น
พิเศษพิเศษนะครับจากบ้าน คุณยายครับผม
ตบมือให้บ้านยายโฮมสเตย์หน่อยค่ะ
ตบมือ
ยังไงก็ฝาก กดติดตามด้วยนะครับ ช่องเปาไปไหมนะครับ โอ้ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผม ก็เมื่อคืนนี่นะครับ สรุปแล้วครับผมไม่ได้เลยไม่ได้ตัวเลยครับผม ได้แต่ <laughs> ลีกับสิงห์ ครับผมโอ้โห นัวเลยครับ เลยสรุปแล้วเมื่อคืนไม่ได้ตกครับหลังจากกินข้าวอันต่อครับก็นั่งสังสรรค์กันไปครับผม ก็ตอนนี้ตอนเช้าแล้วครับเสียงเรือมาปลุกเราแล้ว นี่ครับลงเบ็ดไปแล้วครับผมแต่น้ำมันตื้นมากเลยครับเนี่ย นี่ น้ำแห้งน้ำลงนะครับ ส่วน ห้องที่ผมพักนะครับก็จะอยู่ด้านหน้าสามารถตกปลาได้ครับแต่ตอนนี้น้ำลงแบบ ต่ำมากเลยครับน่าจะทริปนี้น่าจะแห้วนะไม่แห้วนะครับได้ดีได้ปลาเล็กครับ ก็ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับผมสำหรับรายอาหารตอนเช้าที่นี่น่าจะเป็นบุฟเฟ่ตอนเช้าครับ ไปครับแต่เราไปกินข้าวกันดีกว่าครับแล้วก็ได้เก็บของกลับบ้านกันครับ ไปกันครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกับข้าวที่บ้านย่านะครับบ้านยายโฮมสเตย์นะครับ นี่นะครับด้านหน้าก็จะเป็น กาแฟนะครับโอวัลตินต่างๆนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีนะครับข้าวผัดทะเลนะครับนี่ครับ ทั้งหมึกครับทั้งกุ้งครับจุกๆไปเลยครับ ตามมาด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ผัดเส้นจันทร์นะครับกุ้งนะครับ นี่เลย นะครับ คุณแม่กินข้าว ส่วนอันนี้จะเป็นข้าวต้ม อันนี้จะเป็น
ซาลาเปา
ซาลาเปา ไปครับเรากินข้าวกันครับผมส่วนพี่เปาครับ
ยังอาบน้ำ
กำลังอาบน้ำอยู่ครับเดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนครับแล้วก็ ออกเดินทางครับเก็บของครับผม
กุ้งตัวใหญ่นะ
เอาแม่ชิมดู
กุ้งตัวใหญ่นะ
กับข้าว กุ้งตัวใหญ่นะ กับข้าวเช้าเขาเป็นยังไงบ้าง อร่อยไหม
โอเคบุ๊ โอเค
<laughs> ที่นี่นะครับอาหารเช้านะครับเริ่ม
7:30
7:30 นะครับ นี่ครับมาแล้วครับสมาชิกของเราเริ่มบรรเลงเพลงกันแล้วครับ
กลับมาข้าวต้ม
ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เราด้วยนะครับเพื่อ
เจอกันที่โรงพยาบาล
เป็นกำลังใจ ให้เรานะครับส่วนพาคุณแม่เราจะพาคุณแม่ ไปโรงพยาบาลต่อครับผมขากลับครับ ครับยังไงก็ฝากนะครับบ้านย่าโฮมสเตย์นะครับจันทบุรี
บ้านยาย
เอานี่ นะ
บ้านยาย
ครับผมยังไงก็ฝากนะครับบ้านยายโฮมสเตย์นะครับจันทบุรีนะครับ สงบเงียบกับข้าวอร่อยครับน้องๆ พี่ๆบริการดีมากครับที่นี่ครับผม ไปกันครับ
ไปกันต่อ
ไปกันต่อ ครับนี่นะครับก็เป็นเพจนะครับที่ผมติดต่อไปนะครับ บ้านคุณยายโฮมสเตย์นะครับ บางชันจันทบุรีนะครับ ก็ลองกดเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีเบอร์โทรติดต่อเอาไว้นะครับ สามารถ add ไลน์นะครับเข้าไปคุยได้นะครับว่าเราจะไปกี่ท่านครับผมที่นี่นะครับสงบเงียบมากๆนะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับบ้านคุณยายโฮมสเตย์นะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ระวังเพจปลอมด้วยนะครับ ก็ลอง สอบถามติดต่อไปดูได้ครับผม